ประสาทมึงบ้าหรือเปล่าวันนี้หนองจานก็คือพื้นที่ในประเทศไทยวีระไปยังไม่ถึงตำบลหนองจานเลยหมู่บ้านหนองจานเลยแล้วคุณบอกเป็นที่ของเขมรคุณประสานงานกับทหารอ้วนๆบางคนในเมืองไทยกับไอ้ฮุนเซนด้วยหรือเปล่าพิจารณาจากประวัติอดีตทูตไทยประจำเขมรคนนี้จากปากคำวีระและข้อมูลต่างๆหลายด้านผมพูดได้เลยประสาทเป็นเพื่อนรักของภูมิธรรมเวชยชัย และเป็นสมุนรับใช้ของไอ้สมเด็จจากนรกเพราะอยู่เขมรมาหลายปีผมไม่รู้มีผลประโยชน์ร่วมกันหรือเปล่าให้แม่งมาเป็นประธาน JBC เท่ากับว่าวางเกมไว้เรียบร้อยแล้วจากการซึ่งไทยเขมรไม่ยอมประชุม JBC พอรู้ว่าตั้งไอ้ประสาทขึ้นมาโอ้ยแม่งสนับสนุนมาขอประชุม JBC คำถามคือว่าแม่งชิบหายขึ้นมาทันทีแล้วเนี่ยใครจะรับผิดชอบนายประสาทคุณทำวีระสมความคิดและคุณราตรีให้เขาติดคุกมา3 ปีกว่าทั้งที่เขาไม่ได้ทำเหี้ยอะไรผิดเลยเขายืนอยู่บนแผ่นดินไทยแทนที่คุณจะออกมาปกป้องคนไทยด้วยกันคุณเสือกบีบให้เขายอมรับมึงสบายดีหรือเปล่าว่าประสาทมึงเป็นทูตได้ยังไงเนี่ยฮะและกระทรวงการต่างประเทศส้นตีนเนี่ยมึงทำเหี้ยอะไรมั่งมึงเลี้ยงคนส้นตีนแบบนี้ออกมามีหน้าการทูตไทยแม่งถึงไม่ไปไหนเลยแม้แต่นิดเดียวขอประทานโทษท่านผู้ชมของขึ้นแม่งส้นตีนมากๆ